สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าว
ในแดนภาคอีสาน
แม่ลูกนะครับ
เรามีชีวิตอิสระ
โอเค
เพียงข้าวหอมและน้องผักกาด
แต่ บ่ฮู้ว่าสิมีลมบ่
ฝันให้ไกลไปกับว่า
ลมสิสามารถเอาหางขึ้นไปได้บ่ครับ
เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน
ลมมีอยู่ครับแต่ว่ามันอยู่สูง
จับมือกันไปสร้างสวรรค์
สำหรับว่าว
ว่าวสนูให้สนุกสนาน
ที่ บ่ได้ใส่หางขึ้นได้ครับ
ข้าวหอมรักเธอจัง
แล้วก็ หางบ่หนักเกินไปก็ขึ้นได้
ผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
บ่แน่ใจครับ ไป มัดแต่มันบ่
ร่วมกัน
เออ
ทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง อู้อู้ อู้อู้ ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
พูนครับ เบิ่งไว้ก่อนนะครับ
ร่วมกัน
ถึงไปแล้วครับ
ทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
สวยงามเลยครับ เดี๋ยวตั้งกล่องมือถือกันนะ เดี๋ยว ถ่ายอันนี้กันจักหน่อย เดี๋ยวว้าว สวยงามนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับเล่นหางเล่นแอวอย่างดีแล้วครับนี่ ลมกำลังแห้งครับ แต่ว่าปล่อยพันเสือกสุดครับแต่ปล่อยสุดขึ้นไปนี่ลมดึง ว่าวที่ดึงแห้งครับ อันนี้แค่ปล่อยไปนิดเดียวครับประมาณร้อยเมตรมาถึงร้อยเมตรก็ได้ ตอนนี้ว่าวหูจอสิดึงแห้งแล้วมั้งครับ สวยงามเลยครับสวยงามยามค่ำคืนนะครับ ยังไม่ได้ปล่อยเชือกเด้อพันปล่อยเชือกเพราะว่า ให้ว่าวเล่นแอลโชว์กันครับ จะปล่อยขึ้นไปสูงเนาะอันนี้ ให้เล่นแอลให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจน้องผักกาดด้วยครับเด้อ เดี๋ยว เอาอีกก่อนใจหนึ่งนาที สามนาทีสามนาที สวยงามเลยครับโอ้โหครับ เล่นหางเล่นแอลอย่างสวยงามเลยครับ สวยงามยามค่ำคืนครับ ลมกำลังมาแห้งครับ ลมสิแห้งตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปครับ ไปจนฮอดหลายมื้ออยู่ครับประมาณวันจันทร์วันอังคารนี่แหละ ลมจะสิเริ่มเบาลง แต่ว่าก็สายเบาก็หลังจากนั้นสาย สายว่าวบ่มีหางก็สิขึ้นได้ตลอดแหละครับ ว่าวผมก็สิได้แล่นทุกมื้อไปแล้วครับเพราะว่าลมมันมาช่วงนี้ครับ อย่า โอ้โห ดูว่าวนะครับ ว่าวเล่นแอลอย่างสวยงามเลยครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมนะครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะ โอ้ว่าวกำลังเล่นแอลครับลมกำลังมาครับ อย่างดีเลยครับ มื้อนี้
สร้างสวรรค์
อ่าโอเคช่างลิ้นเริ่มปล่อยเชือกได้บ่เนี่ย
เบา ข้าวหอมรัก
แต่ว่ามันสิปล่อยอยู่บ่มันดึงแห้งแม่นบ่
กาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่ไหว ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
ล่ม
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์เบาสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
วงเก่าครับผูวงเก่า เอาดึงพ่อ พอดีๆครับไปว่าบ่ดึงแห้งครับ
ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น
ถ้าเบิ่งว่ามันสิสอดแจ้งบ่
ให้ทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
เพราะว่า มันสิหนักอย่างมันหนัก
ประเพณีวัฒน
ช่วงเช้าลมประมาณตีสี่มันสิบ่มีลมครับช่วงตีสี่ที่ มันสิบ่มีลมช่วงนั้นแหละทำให้ว่าวมันลงช่วงนั้นเลยครับ
ท้องฟ้าและวัฒนธรรม
โอเคครับ มัดเรียบร้อยแล้วครับว่าไปมัดเรียบร้อยแล้วว่าวก็เล่น แอล ดี ครับถ้าเบิ่งว่าสิสอดแจ้งบ่ มื้อเช้าเฮาสิมากู้ว่าวในการข่าวจะมาสอดแจ้ง นะครับย่านนั้นมันบ่สอดแจ้งแหละเพราะว่าช่วง ตีสี่ตีห้าอาจสิล่มหมดครับช่วงนั้น นะครับเนาะ ก็มาลุ้นกันว่ามันสิแจ้งบ่นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมเนาะเด้อเด้อครับเด้อ เนาะ ให้น้องมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปเนาะ ก็ เล่นว่าวก็ให้สนุกครับมื้ออื่นแห้งตอนสิลมแห้งครับมื้ออื่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่ลมแห้งครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่มื้อลมแห้งนะครับเด้อเอาว่ามีหางขึ้นเนาะผมแนะนำและก็มีงานงานว่าวอยู่ห้วยลาดเด้อครับเริ่มแต่มื้ออื่นครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้อครับ ถือช่วงลมแห้งพอดีครับยานว่าวปีกหักหลายลำอยู่เด้อครับงานว่าวห้วยลาดปีนี้ว่าวใหญ่ปีกหักหลายลำแท้ว่าวแปดเมตรปีกหักแท้ผมว่าเพราะว่า โดยมากเพิ่นสิเฮ็ดว่าวปีกอ่อนไปไปงานห้วยลาดเนาะเห็นหักหลายลำปีนี้ก็คาดว่าสิหักหลายลำ นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจน้องผักกาดนะครับครับสวัสดีครับพ้อกันมื้อเช้าครับเก็บว่าวในกันสวัสดีครับ